เลย ปากปากเลย ปล่อยไว้ตก
ตกเลย
ยิงปลาไม่
ย้ำย้ำตั้งหน่อยดิ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ย้ำย้ำดิ
ไม่ไม่ไม่เข้าอ่ะ
ปล่อยเองนะ
โอ้ไซส์สิบนะเว้ยใกล้ๆสิบอะ
หายว่ะ
บอกแล้วไม่ย้ำอะทีแรกอะ
บอกแล้วมันมิ่น
ตายแล้วพอ
กุ้งน้ำมาดิ เข้ามาทางทางทางนี้เห็นไหมเข้าเข้าในทางนี้ดิซ้ายตก
จะทำให้คนป่า
ตกเลย เกี่ยวไปเลือกเลยวะ
ย้ำย้ำยมยมเน้นออกเข้าแล้ว
เด้งไหน
โน่นอ่ะ
น่าจะไซส์สิบครับ
เด้ง
สิบป่ะเว้ย ว่า
สิบมีแน่
ข้ามเด้งไหน
โอ้โหสิบมีแน่สิบมีแน่ครับผม
ผมบอกแล้วว่าพี่ติพี่กบโดนคนเดียว
กาวเด้งไหน
ผมเห็นแล้ว ก็ยิงปลาไม่วิ่งเลย บอกแล้วว่า
เฮ้ยแล้วปลามันพลิกมาโดนแถบนี้ได้ไงวะปลามันขึ้นอย่างนี้นี่หว่า
ไม่ใช่ปลา
แทงแทงมางี้ถูกแล้ว
มันขึ้นมาอย่างนี้เลี้ยว
แทงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอี้ยว
แทงงี้
แต่เงี้ย
นี่ไง
แทงงี้
ของผมรูดท้องไปอ่ะ
เนี่ยปลาแทงงี้เรามันเอี้ยวงี้เอาเนี่ย
ยิงที่หลังสุดเลยนะ
มันเหมือนจะ
ไปข้างหน้าเนี่ย
นนนมือยิงมือกบครับช่าง มือยิง สามดอก
ไม่รู้ตัว